Recap คมบันเทิงค่ะ วันนี้แพลวจะพามาไล่เลียงเส้นทางรักของซงจุงกิค่ะ และแฟนสาวนอกวงการค่ะ กว่าจะมาถึงจุดนี้เป็นยังไงกันบ้างจนถึงจุดที่ต้อนรับทายาทคนล่าสุดค่ะ มาดูกันเลยค่ะ เริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของความรักค่ะ เมื่อช่วงปลายปี 2022 ค่ะ ซงจุงกิได้รับรางวัลแดซังจากเรื่องวินเซนโซค่ะ ได้มีการกล่าวสุนทรพจน์ค่ะ ถึงชื่ออดีตนักแสดงสาวชาวอังกฤษคนหนึ่ง และมีการกล่าวถึงชื่อสุนัขของเธอด้วย ก่อนจะมีภาพที่เดินเคียงข้างสาวปริศนาคนดังกล่าวค่ะ ต่อมานะคะได้มีการเปิดวาร์ปสาวปริศนาคนดังกล่าวนั่นก็คือ KatyLouiseSaunders อดีตนักแสดงสาวชาวอังกฤษลูกครึ่งอิตาลีค่ะ ที่ล่าสุดผันตัวมาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษให้กับซงจุงกินั่นเอง ต่อมานะคะทางค่ายต้นสังกัดได้ประกาศชัดเจนค่ะว่าปลูกต้นรักแล้วค่ะ โดยได้ประกาศเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2022 ค่ะ มีการแถลงการยืนยันการคบหาดูใจของพระเอกหนุ่ม โดยกล่าวทำนองว่าเขาได้พบผู้หญิงที่เขามีความรู้สึกดีๆด้วยและขอให้ทุกคนนะคะ มอบความรักและความอบอุ่นให้ทั้งสองค่ะ เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาค่ะ ได้ประกาศข่าววิวาห์พร้อมต้อนรับทายาทคนแรกค่ะ วันที่ 30 มกราคม 2023 ซงจุงกิได้ออกมาบอกผ่านแฟนคาเฟ่ว่ากำลังจะแต่งงานและตอนนี้ได้จดทะเบียนสมรสกับ Katy Louise แล้ว อีกทั้งตอนนี้แฟนสาวของเขาก็กำลังตั้งครรภ์ด้วยค่ะ ล่าสุดค่ะ เฮลั่นรับทายาทลูกชายคนแรกของครอบครัวค่ะ เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2023 นะคะ ซงจุงกิได้ประกาศข่าวดีผ่านแฟนคาเฟ่ค่ะ เรื่องที่ภรรยาสาวได้คลอดลูกชายแล้ว โดยคลอดที่กรุงโรมประเทศอิตาลีซึ่งเป็นบ้านเกิดของภรรยาสาวนั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะคือเรื่องราวเส้นทางความรักของซงจุงกิและ Katy Louise ค่ะ หลังจากนี้แพลวจะพามา recap อะไรอย่าลืมติดตามกันที่ recap คมบันเทิงค่ะ บ๊ายบาย